การแปลผลโคลีนเอสเตอเรสเพื่อหาแนวโน้มเกิดพิษจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืชในเลือด เราจะใช้กระดาษทดสอบ Reactive Paper ลักษณะของกระดาษจะมีสีเหลืองนะคะ ซึ่งหมายถึงปกติ จากนั้นเราจะเอา hematocrit tube ที่ผ่านการปั่นเพื่อแยกน้ำเลือดกับเม็ดเลือดแล้ว เราจะหักเอาส่วนเฉพาะน้ำเลือดออกมาใช้นะคะ โดยใช้หลอดกาแฟสวมทั้งสองด้านของ hematocrit tube จากนั้นจะหัก tube เพื่อนำเอาส่วนของน้ำเลือดมาหยดลงบนกระดาษทดสอบ Reactive Paper รอ 7 นาทีเพื่ออ่านผล ถ้าสีกระดาษทดสอบ Reactive Paper ไม่เปลี่ยนแปลงคือเป็นสีเหลืองหมายถึงปกติ ไม่มีแนวโน้มเกิดพิษจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืช ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอมเขียวหมายถึงปลอดภัย มีแนวโน้มเกิดพิษจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืชในระดับต่ำ ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียว มีความเสี่ยง มีแนวโน้มเกิดพิษจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืชในระดับปานกลาง ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มถึงสีเขียวน้ำเงิน หมายถึงไม่ปลอดภัย มีแนวโน้มเกิดพิษจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืชในระดับสูงค่ะ